ร่วมภาคภูมิใจ 60 ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่น 60 ปีแห่งการสร้างสรรค์และพัฒนาเพื่อสังคม
ภาคภูมิใจกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยดิฉันเองเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่านะคะ เป็นศิษย์เก่าของคณะวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาเป็นคณาจารย์เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ก็มีความผูกพันมายาวนานนะคะ ตอนแรกก็หลังจากจบการศึกษาไปแล้วก็ไปทำงานที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสเรียนต่อ แล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาเป็นคณาจารย์ที่นี่นะคะ ก็ดีใจมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามข.นี่ก็เป็นบ้านที่อบอุ่นนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ย เมื่อเรากลับมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้กลับมาอยู่บ้านของตัวเองนะคะ แล้วก็ได้เห็นความเติบโตของมข.นะคะ มาโดยตลอดนะคะ จากพื้นที่พื้นดินสีแดงใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็จะมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ จากสมัยเมื่อตอนที่เรียนอยู่ตอนปริญญาตรีนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับมหาลัยขอนแก่นนะคะ แล้วก็มีความภาคภูมิใจ แล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ในการที่จะช่วยพัฒนามหาลัยขอนแก่นในด้านดิจิทัลเทคโนโลยีนะคะ หรือทางด้าน computing นะคะ ที่สำคัญนะคะ ทั้งในปัจจุบันแล้วก็อนาคตให้กับมข.ด้วยค่ะ
รองศาสตราจารย์ดร.สิริภัทร เชี่ยวชาญวัฒนา คณบดีวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น